สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักลำโพงทุกคนนะครับวันนี้จาก King Good Shop ครับมีเคล็ดลับดีๆมาฮะบอกกันนะครับมีคนถามมาเยอะเลยนะครับว่า เอ่อเราจะทำยังไงเวลาที่เก็บรักษาลำโพงนะครับมีคนถามมาเยอะเลยผมจะบอกเทคนิคอย่างหนึ่งนะฮะเท่าที่ผมเก็บมาหลายๆปีเนี่ยนะครับผมจะบอกเลยนะครับว่าวันนี้ผมใช้ยังไงไม่ให้ลำโพงผมเนี่ยมันดูเก่านะครับ โอเคนะครับอ้าวอันนี้นะครับน้องวิลเรน นี่มีน้องเอเบตันแล้วก็มีคิวเบิร์นรุ่นแรกนะครับสองตัวเลยนะครับก็อย่างนี้นะครับ เอ่อผมจะตอบคำถามเลยนะครับรวบรัดตัดความเลยง่ายๆนะครับเก็บรักษาลำโพงนะครับเมื่อไม่ให้หนังเนี่ยมันเก่านะครับเราจะสังเกตได้ว่าหนังพวกนี้นะครับมันจะมีเขาเรียกมีรอยบากของมันใช่ไหม มีรอยบากของมันตรงเนี้ยมันเป็นรอยหยักของมันนะครับซึ่งแต่ละรุ่นมันก็จะมีอยู่แล้วนะครับถ้าเราใช้ไปนานๆนะครับหยิบนู่นนี่นั่นมันก็มีคราบสกปรกเข้าไปฝังอยู่ตรงนี้นะครับทำยังไงไม่ให้มันฝังและให้มันสวยอยู่อย่างนี้ตลอดนะครับ มาดูกันนะครับ ไอเทมที่จะบอกนะครับมันคืออันนี้ครับ อ่า เราเห็นไหมครับมันคืออะไรบางคนก็น่าจะรู้จักนะครับจริงๆมันมีหลายแบรนด์นะครับในตลาดก็คืออันนี้เขาเรียกว่าสเปรย์นาโนสเปรย์นาโนไม่ได้ขายสินค้านะฮะแต่ว่ามันมีหลายแบรนด์ในตลาดแล้วกันนะครับสเปรย์นาโนนะครับถ้าคุณใช้รองเท้าที่เป็นผ้าใช่ไหมครับคุณต้องฉีดสเปรย์พวกนี้นะครับฉีดเข้าไปเพื่อสเปรย์นาโนนี้หน้าที่คือว่าไม่ให้ฝุ่นหรือว่าไม่ให้น้ำเนี่ยมันเข้าไปเกาะตรงเนื้อผ้าได้นะครับเราก็จะใช้ตัวนี้กับลำโพงเหมือนกันนะครับซึ่งผมเคยลองเอาครีมอะไรมาทาแล้วนะฮะมันไม่ work มันเหนียวยิ่งดูดฝุ่นใหญ่เลยนะครับ step แรกนะครับเราทำความสะอาดลำโพงของเราก่อนนะครับผ้าหมาดๆแล้วกันนะฮะหมาดๆนะครับเช็ดความสะอาดนะครับ เช็ดความสะอาดนะครับเช็ด เราเช็ดความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับอ่าเนี่ยเราเช็ดให้เรียบร้อยนะครับไม่ให้มันเปื้อนแล้วกันไม่ให้ฝุ่นมันจับนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ใช้ตัวนี้สเปรย์นี่นะครับเราก็ฉีดแม่งไปเลย นะครับเราก็ฉีดลงไปเลย ให้ฉีดให้ทั่วนะครับฉีดให้ทั่ว ลำโพงเลยโดยเฉพาะบริเวณหนังนะครับเราก็ฉีดไปเลยนะครับนี่คือสเปรย์นาโนนะครับคุณก็ไปเลือกเอาว่าคุณจะใช้แบรนด์อะไรนะครับผมก็จะฉีดอย่างนี้เลยวิธีการของผมนะฮะแต่ตรงหน้าลำโพงไม่ต้องไปเยอะมากนะครับเอาให้ตรงบริเวณหนังเนี่ยนะครับบริเวณหนังของมันเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับเนี่ยไอ้พวกเนี้ยเห็นไหมหนังมันจะมีรอยเขาเรียกอะไรวะ รอยที่มัน หยักๆของมันนะครับเนี่ยฉีดไว้นะครับอ่าเราฉีดไว้อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่หน่อยใช่ไหมอ่าเนี่ยเราก็ฉีดไว้อย่างนี้เลย ฉีดให้ทั่วเลยนะครับ อ่าฉีดให้ทั่วเลยนะครับ อ่ะนี่คิวเบิร์นหนึ่งนะฮะ rare item ใช่ไหมเห็นคนหากันจังเลยก็นี่ครับผมอยู่กับผมมาหลายปีแล้วนะครับดูสภาพกิฟไหมก็ผมจะฉีดทุก สองถึงสาม เดือนนะครับ ก็ผมก็จะฉีดอย่างนี้ฉีดไปเลย ด้านหน้าผมก็จะฉีดด้วยนะครับเนาะด้านหน้าผมก็จะฉีดด้วยเพราะว่าฝุ่นมันก็จะจับที่นี้เหมือนกันนะครับผมก็ฉีดให้ทั่วอย่างนี้เลยนะครับฉีดให้ทั่วด้านหลังจริงๆอาจจะก็แล้วแต่นะฮะอาจจะไม่ต้องเยอะมากสายอะไรต่างๆเนี่ย ฉีดแล้วก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะฮะ ก็นี่โอเคเรียบร้อยกงบูเบิร์นตัวใหญ่ใช่ไหมแล้วก็ฉีดเหมือนกัน ลักษณะเดียวกันนะครับก็ฉีดเหมือนกันฉีดได้ทั่วนะครับก็จบนะครับหลังจากนั้นเราปล่อยให้แห้งนะครับเรา ไม่ต้องไปเช็ดทำความสะอาดอีกแล้วนะก็คือว่าเราปล่อยให้มันแห้งนะครับก็ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับก็จะอารมณ์เป่าหรืออะไรก็ได้หมดแหละนะครับก็ทิ้งไว้แห้งก็แค่นี้เองนะครับวิธีการเก็บรักษาลำโพงนะครับเราจะวางไว้ข้างนอกส่วนมากผมจะไม่ได้ใส่กล่องนะผมจะวางไว้ข้างนอกเลยนะครับเพื่อจะเปิดฟังได้ง่ายนะครับก็อันนี้เป็นเคล็ดลับดีๆครับจาก King Good Shop ครับมาฝากกันครับวิธีการรักษาลำโพงครับ